สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ FC ลุงเสือไปรับนะคะ กลับมาถึงบ้านก็รีบอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมาทำกับข้าวกินเนาะ ภาษาจะต้มสุกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันเนาะ ลุงเสือก็ต้มหนูนะคะ หนูใส่บ่วงเมื่อวาน เมื่อวานได้ 3 ตัวนะคะ ภาษาก็จะต้มสุกี้เนาะ ภาษาไม่กินหนูนะคะ ก็เลยจะต้มสุกี้กินเอานะคะ กินง่ายๆนะ ผักเยอะแยะนะคะ ผักลงก่อน ภาษากินแต่ผักกับ ชอบกินผักนะคะ กินแต่ผักกับอันนี้ก็พอแล้ว กินแต่ผักกับวุ้นเส้นนะคะ ก็เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวดูมันเดือดก่อนว่ามันจะเต็มหม้อไหม หม้อเล็กนะ FC ใส่ผักแค่นี้ก็เต็มแล้วนะคะ ก็รอใส่วุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวให้ไฟเดือดก่อน เปิดไฟค่อยๆนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าจะใส่ผักได้หมดไหม หม้อมันเล็กนะคะ เดือดแล้วเราก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลูกเดียว เดือดแล้วก็ผ่อนไฟลงนะคะ FC เดี๋ยวซีอิ๊วขาวมาใส่หน่อยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวภาษาก็จะปิดไว้เนาะผักเปื่อยแล้ว เรียบร้อยนะคะ บ่อยากหมูนะภาษาต้มแต่ผักกับวุ้นเส้นนะคะ หมูไว้ให้ลุงเสือย่างกิน กินส่วนมากกินหมูกระทะภาษาจะไม่ค่อยกินหมูเท่าไหร่นะคะ กินแต่ผักกับวุ้นเส้น ลุงเสือต้มซั่วหนูนะคะ FC ต้มเป็นตัวแล้วก็จะเอามา ฉีกเป็นชิ้นแล้วก็ปรุงนะคะ ใส่ ข้าวคั่วพริกป่นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะนะเครื่องปรุงนะคะ FC ต้มซั่วเพื่อนเนาะภาษาไม่กินหนู ก็กินแต่ ผักนะคะ ฝาหม้อ ใหญ่แท้ เอาไป
เอ้า ก็เดียวกันแม่เฮ้ย
ก็คือว่าได้แล้วสะ
มันก็พริกเมื่อกี้นี่
โอ้ย ค่อยพลิกแล้ว
หนูเฒ่ามันน้ำเปื่อย
เฮ้ย
ต้องต้มไว้ครึ่งมื้อ
อันนี้ของภาษานะ FC สุกี้ ฮะ น้าปะทิมมันเห็นหยัง ข้อยบ่ทันได้กินอยู่ ลืมว่าสิเอาใส่ถุงเพิ่นลืม อันนี้น้ำจิ้มนะคะ อันนั้นก็ลอดช่องนะคะ ซื้อตลาดนัดเมื่อตอนค่ำนะคะ ตอนนี้ก็รอลุงเสือทำซั่วหนูอยู่นะคะ ลุงเสือกำลังงมงมอยู่ในครัวนะคะ ซั่วหนูซั่วไก่ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ย่างไปบ่ได้ย่านหมา ย่านหมาเลย ไปดูลุงเสือทำซั่วหนูนะคะ ซั่วหนูใส่ผักแพว ซ่อนเอามาไปแหละเด้
ก่อนมันกินอยู่สมองไปแล้ว
อยู่ไส ทิ่มอยู่ไสสุหมอง แล้วล่ะ เปิดไฟบ่ได้ไหม เปิดไฟบ่ได้ มืดอีกคือเลย ซั่วหนู ซั่วหนู เสร็จแล้วนะคะ